เอาคำมาเชื่อมกันค่ะคำเขาแล้วก็คำเราด้วย พูดให้เขาฟังค่ะ พูดค่ะพูดเลยค่ะ
โง่เหี้ย
ค่ะ
โง่
เขาจะให้เราฟังอะไรไม่ได้ยินอะไรเลย
โง่เหี้ยโง่ โง่เหี้ยโง่
อะไรนะคะคำท้าย
แย่
โอเคค่ะ
โง่
ใส่ปาก
โง่เหี้ยโง่แย่ เลว
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
โง่เหี้ยโง่แย่เลว
ของตัวเองด้วย
โง่แย่เลวโง่
ไป ไป
โง่ โง่พูดพูด
พูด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 ตามเขาพูดพูดออกมา
โง่
เออ คำที่สอง
เหี้ย เหี้ย
เออ
แย่ แย่ โง่ โง่ เลวเลว
เออ
โง่โง่
รวมกันรวมกันรวมกันทั้งหมดพร้อมกันทั้งหมด
โง่ เหี้ยเลวโง่โง่ แย่ โง่โง่ เหี้ยโง่เหี้ยโง่โง่ เลว แย่ เลวโง่
โอเค เสร็จแล้วมาเหลืออีกกลุ่มหนึ่ง
โง่ไม่มีสมองโง่เหี้ย พูดดังๆได้เลย โง่ ไม่มีสมองโง่เหี้ยเสือก
ของตัวเองด้วยค่ะพี่เก๋
ไม่มีสมองโง่ เหี้ย เสือก เขียนได้ไหม
เขียนไม่ได้
พี่มาร์ค
โง่ไม่มีสมองโง่เหี้ยและของตัวเอง
ไม่มีสมอง
โง่
เหี้ย
โง่ โง่
ไม่มีสมอง ไม่มีสมอง
โง่ โง่เหี้ย
เหี้ยเสือก โง่ไม่มีสมอง โง่ เหี้ยเสือก ไม่มีสมองโง่เหี้ยเสือก
มาค่ะทำเองด้วยค่ะ ทีละคำทีละคำก่อน
โง่
เขียนมือ
โง่
ตัวอะไรตัวอะไร
ดังๆเลยค่ะอ่านออกปาก
ตัวอะไร
โง่
อย่าเพิ่งพูด
งองูอ่ะ
ตัวอะไร
โง่
ตัวอะไร
โง่
พูดดังๆได้เลยนะคะ
โง่
อ่ะตัว
งองู
ของครู
งองูอ่ะ
ควาย ควายไหม ควาย ตัวอะไร
อ่า
เอามือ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 ทำมือ
โง่ โง่
หอหีบ
งองู
งองู
อ่า สระโอ
โง่
เออ
เออคำที่สองคำที่สอง
ไม่มีสมองไม่มี
ไม่มีสมอง
เออ ดังๆเลยค่ะดังๆเลยตามอ่ะคำที่สาม
แล้วก็
อ่ะ
เหมือนคำแรกอะโง่
อะไรนะ
เหมือนกันเหมือนคำแรกอะโง่
หัวงู
โง่เหมือนกันเหมือนคำแรกอะ
ทำปาก
โง่
อะไรนะ
เหมือนคำแรกโง่
ทำมือทำมือทำมือ
อ่ะ
ตัวอะไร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 
งองู งองูอ่ะ
งองู
สระโอ
สระโอ
ไม่เอก
ไม่เอกโง่
เอออ่ะคำที่สี่คำที่สี่
โง่มีแล้ว
แล้วก็เสือก
เฮีย เฮีย มีแล้ว
สอเสือ
สอเสือ
เออเสือก ใส่เกือกอะใส่เนี่ย
สอเสือ
เสือกอะเกิบอะ
ส้นตีน ส้นตีน
เสือกอะสระเอือเสือกอะ
เสื้อ
สอเสือใส่เสื้อ
เสื้อ
กอไก่
เสื้อ เสือก
แล้วก็
คำที่ห้าค่ะ
คำอะไรนะ
ไม่มีสมอง
อ๋อ ไปแล้ว อ้วน
อ้วน
อ่ะรวมกันค่ะรวมกันพร้อมกัน
อะไรนะ
รวมกันทั้งหมดพูดรวมกันทั้งหมดเลยพูดรวมกันทั้งหมดพูดทั้งหมด
อ๋อเฮีย โง่ ไม่มีสมอง เสือกอ้วน
โอเค